สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นพระมเหศวรครับ กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีนะเป็นเนื้อชินนะนะครับเป็นเนื้อชิน ชิงเงินนะครับ พระมเหศวรเนี่ยนะเป็นพระที่ถือว่าพุทธคุณนี่สวนทางกับทางครับกับร้ายกลายเป็นดีนะครับแล้วก็ใส่เหนียวเกี่ยวกับด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะครับสวนทางกับทางกันเห็นไหมเนี่ยนะครับสวนทางกับทางกัน นะครับ ก็จะมีชินเงินนะครับบางองค์ก็มีส่วนผสมของพวกโซนตะกั่วมากกว่าดีบุก นะครับแล้วแต่นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ เอ่อเราเห็นนั่นจะเป็นพระเนื้อชินเงิน นะครับเนื้อชินเงินหรือว่าเนื้อเนื้อเนื้อชินแข็ง นะครับแต่ถ้ามีส่วนของพวกตะกั่วมากกว่าดีบุกนะจะเป็นพวกเนื้อชินอ่อนอะไรประมาณนั้น นะครับ พระมเหศวรเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพระที่ อยู่ในชุดเบญจภาคีเนื้อชินนะครับเป็นพระที่น่าใช้นะฮะ องค์พระไม่ใหญ่มากนะครับกำลังห้อยสวยเหมือนกันนะกำลังห้อยสวยเหมือนกันนะครับก็มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กเหมือนกัน นะครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กเหมือนกันสำหรับพระมเหศวรเนี่ยนะครับ ก็ ชุดเบญจภาคีเนื้อชินเนี่ย นะครับก็มีทั้งหมดอยู่ห้าองค์นะครับพระมเหศวรก็อยู่เป็นหนึ่งในห้าในนั้นนะ นะครับหลายๆท่านนะครับห้อยนะครับหลายๆท่านห้อยนะครับดารานักร้องนักแสดงก็ห้อยเหมือนกันนะครับเนาะ เพราะว่าพระมเหศวรเนี่ยนะครับเขาเด่นส่วนทางกับทางกับร้ายกันเป็นดีอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ยังพวกสายเหนียวคงกระพันเนี่ยนะครับโอเคนะดีเลย นะครับองค์นี้ก็สวยดีนะครับเนื้อชินดูเก่าดี นะครับสวยดี นะครับ อ่ะวันนี้เอาพระมเหศวรให้ชมนะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ไม่รู้จะได้อะไรมาถ่ายชมนะครับ ส่วนทางกลับทางกลับร้ายกลายเป็นดีคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับ สุดยอดพุทธคุณไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ